โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ทั้ง 3 ท่านนะครับ วันนี้นะเป็นการ จริงๆเป็นการติวครั้งที่ 4 นะครับ แต่ว่า <coughs> ผมขออนุญาตปรับแผนการติวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะติว วิชาแพ่งนะครับ แล้วก็วิแพ่งก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาติววิชาอื่นๆนะครับ เพราะว่า ข้อสอบที่มัน ผมอัพให้เนี่ยนะครับ มันจะมีทั้งอาญา พยานแล้วก็วิอาญาเนี่ยนะ3วิชานี้น่าจะ พอสมควรละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอบติวสดในช่วงเดือนนี้ <coughs> ก็จะเป็น2วิชานี้นะครับ <coughs> แพ่งแล้วก็วิแพ่ง นะครับ ก็เดี๋ยว เรียนแพ่งเสร็จนะครับ ก็จะไปวิแพ่งต่อนะ สำหรับแพ่งเนี่ยนะครับ ผมก็ นะครับ วิเคราะห์นะครับว่า ถ้าจะเกี่ยวข้องนะครับกับตัวของ <coughs> นิติกรตำรวจเนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นแพ่งนะครับ ในส่วนที่เป็นหลักทั่วไป นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับทรัพย์ นะครับ ทรัพย์สินนะครับ แล้วก็พวกนิติกรรมสัญญานะครับ ส่วน แพ่งที่เป็นเนื้อหาทางกฎหมายเอกเทศเนี่ย นะครับ อันนี้อาจจะต้องเลือกเอานะครับว่าเอกเทศในส่วนไหนนะที่น่าจะออกบ้างนะครับ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับ การทำสัญญาบ้างนะครับ สัญญาค้ำประกันอะไรพวกนี้ นะครับ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับนิติกรนะครับ ส่วนพวก <coughs> ห้างหุ้นส่วนนะครับ พวกบริษัทเนี่ย นะผมมองว่ายังไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับ นิติกรเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ รวมถึงในส่วนของ ครอบครัวมรดกด้วย นะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของนิติกรตำรวจ นะครับ ก็จะเน้นนะครับในส่วนแรกๆของ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะ เพราะว่าเราไม่สามารถติวได้ทั้งหมดนะ ทุกท่านบอกไปเลย <laughs> เพราะว่า ตอนที่เรียนป.ตรีครับ เรียนในส่วนของแพ่งเนี่ย ใช้เวลา3ปีนะครับ กว่าจะเรียนจบ นะทั้ง6บับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าให้มา ติวนะด้วยระยะเวลาเพียงแค่นี้คงไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ดูเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ติวเนื้อหาในส่วนนั้น วันนี้เป็นการติวในส่วนของ <coughs> หลักการทั่วไป นะครับ ที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เลยนะครับ โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะ ทุกท่านตอบข้อไหนนะครับ พิมพ์ตอบผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เรามาดูข้อที่ 1 กันนะ สำหรับข้อที่ 1 ของวันนี้นะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องนะเกี่ยวกับการใช้กฎหมาย ข้อ A ครับต้องใช้ในบรรดากรณีซึ่งต้องด้วยบทบัญญัติใดๆแห่งกฎหมายตามตัวอักษร หรือตามความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆ <coughs> ข้อ B ต้องใช้ตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น นะครับข้อ C ครับ ให้วินิจฉัยคดี อาศัยเทียบบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง แล้วก็ข้อ D ครับให้วินิจฉัยตามหลักกฎหมายทั่วไป ข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับเกี่ยวกับการใช้กฎหมาย ทุกท่านตอบข้อไหนดีครับ คุณสุวัฒน์นะครับแล้วก็คุณอัชรานะถ้าจะตอบข้อไหนสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับพิมพ์ในช่องแชทของเรานะครับตอบคำตอบที่ตัวเองเลือกเลยนะครับ โอเคนะน่า สะดวกตอบไหมครับ ไม่โอเคคุณอัชราข้อ A นะ คุณสุวัฒน์แล้วครับคุณสุวัฒน์ตอบข้อไหนดี ทุกท่านตอบข้อ A หมดเลย นะครับ ข้อ A เนี่ยนะ <coughs> ข้อสอบข้อนี้นะครับผมถามเกี่ยวกับ นะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 4 นะครับ การใช้กฎหมายนะในเรื่องของหลักการทั่วไปของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับโดยหลักนะครับ กฎหมายนั้นต้องใช้ ในบรรดากรณีซึ่งต้องด้วยบทบัญญัติใดๆแห่งกฎหมายตามตัวอักษรหรือตามความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆนะครับอันนี้ก็สืบเนื่องมาจาก ระบบกฎหมายนะครับในประเทศเราเนี่ยนะครับมันเป็นระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษร นะครับหรือว่า civil law ระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะครับเวลา จะ บังคับใช้กฎหมายอะไรก็ตามนะครับจะต้องประกาศออกมานะครับเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับซึ่งเวลาเราประกาศกฎหมายเนี่ยเราก็จะประกาศใน หนังสือนะครับที่เรียกว่าราชกิจจานุเบกษา นะครับเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับทีนี้ เวลาจะเอากฎหมายมาใช้บังคับเนี่ย นะครับ ก็ต้องใช้ตามบทบัญญัติ นะครับของกฎหมายตามตัวอักษร นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายแบบ civil law นี่กฎหมายลายลักษณ์อักษรก็ต้องใช้ตามตัวอักษรนะครับหรือตามความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆ นะครับการใช้กฎหมายนะจะดูเฉพาะแต่ตัวอักษรอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับก็ต้องดูตามความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆด้วยนะครับก็ต้องมีการตีความกฎหมายกันนะครับให้มันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับของมาตรานั้นๆนะอันนี้คือวิธีการใช้กฎหมาย นะครับแต่ว่าการใช้กฎหมายนะ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับ เขายังบัญญัตินะครับ การอุดช่องว่างของกฎหมายไว้ด้วยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะบัญญัติ นะกฎหมายให้มันครอบคลุมนะครับการกระทำหรือว่าพฤติการใดๆที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ย นะครับเราไม่สามารถที่จะบัญญัติกฎหมายให้มันครอบคลุมได้ทุกกรณี นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะข้อพิพาททางแพ่งเนี่ย ศาลก็ต้องเป็นคนตัดสินคดีครับ แล้วเมื่อศาลตัดสินคดีเนี่ยนะมันไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายในบัญญัติไว้ในเรื่องนั้นโดยตรงเนี่ย นะครับก็ต้องอาศัยวิธีการอุดช่องว่างของกฎหมายนะครับที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา4วรรค2นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าไม่มีบทบัญญัติกฎหมายที่จะยกมาปรับ กับคดีได้ ก็คือกฎหมายลายลักษณ์อักษรไม่มี นะ ให้วินิจฉัยนั้นตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น นะครับก็ต้องไปดูนะว่าตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขามีหลักการอย่างไรนะถ้าไม่มีจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นเช่นว่านั้น ให้วินิจฉัยนะอาศัยเทียบบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง นะครับถ้าไม่มีบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง นะก็ต้องใช้หลักกฎหมายทั่วไปนะเอามาตัดสินคดี นะเพราะฉะนั้น นะครับเวลาฟ้องคดีแพ่งนะครับต่อศาลเนี่ย นะคดีแพ่งและพาณิชย์ต่อศาลเนี่ย ยังไงศาลก็ต้องตัดสินคดีได้ครับเพราะอะไรครับเพราะว่า แม้มันไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรก็ตามเนี่ยศาลก็สามารถใช้วิธีการตีความโทษทีครับ วิธีการอุดช่องว่างของกฎหมาย นะครับตามมาตรา4วรรค2เนี่ยมาตัดสินคดีได้อยู่เช่นเดิม นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ นะที่ถูกต้องก็คือข้อ A นะครับข้อ A เนี่ยเป็น บัญญัติเกี่ยวกับการใช้กฎหมายนะครับส่วนข้อ B ข้อ C ข้อ D เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการอุดช่องว่างของกฎหมาย นะครับซึ่งตรงเนี้ย นะทุกท่านมันจะแตกต่างนะ มันจะแตกต่างจากกฎหมายอาญาเลย นะครับกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับเราไม่สามารถเอา จารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นนะครับมาใช้เป็นโทษกับผู้กระทำความผิดได้ นะครับเราไม่สามารถที่จะเอา กฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งเนี่ยมาใช้บังคับได้ นะครับแล้วก็ไม่สามารถนำหลักกฎหมายทั่วไปเนี่ยนะครับมาใช้บังคับเป็นผลร้ายกับผู้กระทำความผิดได้ นะครับอันนี้คือหลักกฎหมายอาญานะครับ <coughs> อ่ะโอเคนะครับเรามาดูข้อที่2นะ เมื่อไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายที่จะยกมาปรับกับคดีได้ ให้วินิจฉัยนั้นตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น ถ้าไม่มีจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นเช่นว่านั้น ให้วินิจฉัยคดีนะอาศัยเทียบบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง และถ้าบทกฎหมายเช่นนั้นไม่มีด้วยให้ดำเนินการตามข้อใด ข้อ A ใช้กฎหมายที่มีอยู่แล้ว ข้อ B ใช้หลักกฎหมายทั่วไป ข้อ C ยกเลิกคดีนั้นทันที ข้อ D ไม่อาจตัดสินคดีนั้นได้ นะข้อนี้ตอบข้อไหนดีครับ อ่ะข้อนี้ทุกท่านตอบข้อ B นะครับถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเรา ได้พูดกันไปแล้วนะครับก็คือ ถ้าไม่มีบทกฎหมายที่จะมาปรับใช้กับคดีนะครับก็ให้วินิจฉัยตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น นะครับถ้าไม่มีจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นนะครับก็ใช้หลักกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่งนะครับ analogy นะ และถ้าไม่มีหลักกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งนะครับก็ใช้หลักกฎหมายทั่วไป นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นะครับใช้หลักกฎหมายทั่วไป นะครับ อ่ะ มาถึงข้อที่3ในการชำระหนี้บุคคลทุกคนต้องกระทำตามข้อใด ข้อ A ตามกำหนดนัด ข้อ B กระทำโดยสุจริต ข้อ C กระทำโดยชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็ข้อ D ครับกระทำโดยยุติธรรม ข้อนี้มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะทุกท่านนะ ในตัวบทเนี่ยนะที่อยู่ในหลักทั่วไปนะครับที่อยู่ในมาตรา 5 นะครับ การใช้สิทธิ์แห่งตนก็ดี ในการชำระหนี้ก็ดี บุคคลทุกคนต้องกระทำโดยสุจริต นะครับเป็นไปตามหลักสุจริตนะครับในการใช้สิทธิ์แห่งตนนะครับแล้วก็การชำระหนี้นะครับต้องกระทำโดยสุจริต นะครับแล้วก็ในมาตรา 6 นะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลทุกคนกระทำการโดยสุจริต นะครับ ในการชำระหนี้ก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับบุคคลทุกคน กระทำโดยสุจริตเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไปกล่าวหาว่าเขาเนี่ย นะครับไม่ชำระหนี้ยังไม่ได้ชำระหนี้ ชำระหนี้ไม่ถูกต้อง นะครับเราเนี่ยนะครับเวลาฟ้องคดีแพ่งเนี่ยเราก็ต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์ครับว่าการชำระหนี้ของเขาเนี่ยนะครับ เขาชำระหนี้ ไม่สุจริตยังไง นะครับ อันนี้คือหลักการของมาตรา 5 แล้วก็มาตรา 6 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ <coughs> ข้อที่ 3 นะ ตอบข้อ B นะครับกระทำโดยสุจริต นะครับ ข้อที่ 4 ครับ ถ้าจะต้องเสียดอกเบี้ยแก่กันและไม่ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้โดยนิติกรรม หรือโดยบทกฎหมายอันชัดแจ้ง ให้ใช้อัตราใดต่อปี ข้อ A ร้อยละ 3 ต่อปี ข้อ B ร้อยละ 3.5 ต่อปี ข้อ C ร้อยละ 10 ต่อปี แล้วก็ข้อ D ครับ ร้อยละ 5 ต่อปี กู้ยืมเงินกันนะแต่ว่า <coughs> กำหนดให้เสียดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้นะ เวลาที่จะต้องคำนวณดอกเบี้ยเนี่ยนะจะต้องใช้อัตราใด นะครับ <coughs> คุณสุวัฒน์นะคุณดาเมียนแล้วก็คุณอัชราตอบข้อ A นะบอกว่าร้อยละ 3 ต่อปี นะครับถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในปัจจุบันนะในมาตรา 7 นะครับ ถ้าจะต้องเสียดอกเบี้ยแก่กัน และไม่ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้โดยนิติกรรม หรือโดยบทกฎหมายอันชัดแจ้ง ให้ใช้อัตราร้อยละ 3 ต่อปี นะครับซึ่ง อัตราดอกเบี้ยอันนี้มันมีการแก้ไข นะครับจากเดิมเนี่ยนะครับมันใช้อัตรา 7.5 ต่อปีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับกฎหมายแก้ไขแล้วนะครับให้เหลือร้อยละ3ต่อปีนะครับถ้าหากว่ากำหนดว่าจะต้องเสียดอกเบี้ยแต่ว่าไม่ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นข้อนี้นะข้อที่4นะครับตอบข้อ A นะครับร้อยละต่อปีนะ มาถึง ข้อที่5นะครับข้อที่5ใครเป็นผู้พิจารณาทบทวนอัตราดอกเบี้ยในทุกๆ3ปี ข้อ A กระทรวงการคลัง ข้อ B คณะกรรมการนโยบายการเงินกนง.นะครับข้อ C ธนาคารแห่งประเทศไทย ข้อ D คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ <coughs> ใครที่เป็นผู้ พิจารณาทบทวนอัตราดอกเบี้ยทุกๆ3ปี ทุกท่านตอบแล้วนะเรามาดูนะข้อนี้นะครับในข้อ5เนี่ยตอบข้อไหนนะครับ ในมาตรา7เช่นเดิมนะครับนะทุกท่านดูในมาตรา7วรรค2นะ บอกว่า อัตราตามวรรค1นะครับก็คืออัตราร้อยละ3ต่อปีเนี่ย อาจปรับเปลี่ยนให้ลดลงนะหรือเพิ่มขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทย นะครับได้โดยการตราเป็นพระราชกฤษฎีกา โดยปกติ ให้กระทรวงการคลังนะพิจารณาทบทวนทุก3ปีให้ใกล้เคียงกับอัตราเฉลี่ยระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก กับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับเงินให้กู้ยืมของธนาคารพาณิชย์ นะเพราะฉะนั้นถามว่าใครเป็นคนที่พิจารณาทบทวนดอกเบี้ยนะครับตามมาตรา7เนี่ยนะครับก็คือกระทรวงการคลัง นะครับคำตอบก็คือข้อ A นะครับ มาถึงข้อที่6นะ เหตุสุดวิสัยหมายความว่าอย่างไร ข้อ A เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ และเป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้ ข้อ B เหตุการณ์ที่สามารถคาดการณ์ได้ ข้อ C เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการควบคุมของมนุษย์ แล้วก็ข้อ D ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแผนที่วางไว้ เหตุสุดวิสัยนะครับ <coughs> โอเคนะครับข้อนี้คง ถ้าหากว่าทุกท่านดูตัวเลือกเนี่ยก็คงจะไม่ยากนะครับก็คือข้อ A นั่นเอง นะครับเหตุสุดวิสัย นะตามความหมายนะครับที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับก็คือในมาตรา 8 นะครับคำว่าเหตุสุดวิสัยหมายความถึงเหตุใดๆอันเกิดขึ้นก็ดี จะให้ผลพิบัติก็ดีนะเป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้ แม้ทั้งบุคคลผู้ต้องประสบหรือใกล้จะต้องประสบเหตุนั้น จะได้จัดการระมัดระวังตามสมควรอันพึงคาดหมายได้จากบุคคลในฐานะและภาวะเช่นนั้น นะครับทีนี้เหตุสุดวิสัยเนี่ย ถามว่ามันมาเกี่ยวข้องนะครับกับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ยังไง นะครับเหตุสุดวิสัยเนี่ยนะครับทุกท่านครับโดยหลักเนี่ยมันมีได้สองกรณีนะครับเหตุสุดวิสัยนะครับก็คือเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ นะครับผมยกตัวอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ย นะครับน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายเนี่ย นะครับหรือแม้กระทั่งปรากฏการณ์ธรรมชาติอื่นๆเช่นฟ้าผ่า นะครับ เหตุมันเกิดขึ้นเนี่ยนะ แม้เราจะป้องกันแล้วเนี่ย นะครับ จะระมัดระวังตามสมควรแล้วเนี่ยเราก็ไม่อาจจะป้องกันได้เพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย นะครับหรือเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์นะผมยกตัวอย่างเช่น การจลาจล <coughs> การสงคราม นะครับเหตุสุดวิสัยเหล่านี้นะครับ บางครั้งบางกรณีเนี่ยนะครับมันทำให้ตัวของลูกหนี้ หลุดพ้นจากการชำระหนี้ นะผมยกตัวอย่างเช่นถ้าการชำระหนี้ตกเป็นอันพ้นวิสัย นะทุกท่านเคยได้ยินไหมครับการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเนี่ยมันอาจจะปลดเปลื้องนะครับให้กับฝ่ายที่ต้องชำระหนี้เนี่ยนะไม่ต้องชำระหนี้ต่อไปเพราะว่าการชำระหนี้เนี่ยมันกลายเป็นพ้นวิสัยไปแล้ว นะครับผมยกตัวอย่างนะเดี๋ยวพอถึงเรื่องหนี้เนี่ยเราจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเหตุสุดวิสัยกันอีก นะครับอันนี้คือความหมายของเหตุสุดวิสัย นะครับ